สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มารับชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคมนะคะ เหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ร้านของเรานะคะมีทั้งเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ บางเหรียญน้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ น้องแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ หากถูกใจเหรียญไหนรายการไหนนะคะ สายตรงโทรหาน้องนะคะ เบอร์โทร 0866795644 นะคะ แต่หากชมแล้วไม่แน่ใจลังเลใจนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมก็ทัก ID Line ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาท แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ วันนี้เราก็มีพระบ้านๆมาแบ่งปัน 33 รายการนะคะ น้องมีมา 33 รายการนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ และวันนี้เราก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน 33 รายการนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆชม เลือกเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่เลือกเอาให้ถูกใจเนาะเราก็ไปที่รายการแรกเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องขอแนะนำรายการแรกเลย ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง รายการแรกนะคะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ขอแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ อาจมีเสียงดังโครมครามเพราะว่าเจ้าแมวที่บ้านดื้อเหลือเกินเลย อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะคะ รายการแรกหลวงพ่อทองสุขนะคะ 400 รายการแรกนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ 400 ออกวัดตโนดหลวงนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อจงนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านหลังค่ะ อาจมีผิวเปิดบ้างนะคะ ลูกค้า อาจารย์จงนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดเป็นแบบนี้เลย อย่าลืมนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ และไม่แน่ใจลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ รายการที่ 2 นะคะ 500 500 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปางนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ รายการที่ 3 นะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ วัดบางเหี้ย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ โอ้ รายการที่ 4 เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ลูกค้า หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ ขออภัยนะคะ ลูกค้า หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่ 4 นะคะ 300 รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้า รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญกลมของหลวงปู่คำพันธ์นะคะ เป็นเหรียญกลมของหลวงปู่คำพันธ์นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนเลย เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ ลูกค้านี่ หลวงปู่คำพันธ์นะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ ลูกค้า รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ ออกวัดป่าอุดมสมพรนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ รายการนี้ 400 นี่ ออกวัดสัมมานุสรณ์นะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญอริยสัจนะคะ ของหลวงปู่ใจ รายการที่ 10 นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 300 รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้ 500 เหรียญไหนรายการไหนได้ภาพไม่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ เลือกเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ ลูกค้า ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธทรงหยดน้ำนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธทรงหยดน้ำนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทอง รายการนี้ 400 400 นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 400 รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะ ออกวัดปากคลองบางคก เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยเป็นห่วงเชื่อม พระพุทธชินวงศ์นะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดปากคลองนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้ 450 450 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ รายการที่ 16 เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธพิมพ์หยดน้ำนะคะ เป็นหล่อพระพุทธพิมพ์หยดน้ำนะคะ เก่าเดิมแบบนี้นะคะ รายการนี้ 300 รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญกนกข้างของหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเหรียญกนกข้างของหลวงปู่โตะนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ หลวงพ่อเขียนนะคะ ออกวัดสำนักขุนเณรนะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงกลมใหญ่นะคะ รายการนี้ 500 นี่ เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ ของหลวงพ่อเขียนนะคะ ออกวัดสำนักขุนเณร 500 นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะลูกค้า รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อปีนะคะ หลวงพ่อปีนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงแบบนี้นะคะ รายการนี้ 450 450 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ สมเด็จไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อยังไงก็ฝากพิจารณาดูนะคะ หากชอบหากใช่หากถูกใจนะคะ สายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญได้เลยนะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระพันคงไพรีพินาศนะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดพันอ้นนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เนื้อหารายละเอียดเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ คงไพรีพินาศนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการนี้นะคะ 450 450 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระพรหมปัญญานะคะ หรือหลวงปู่ดู่ออกวัดสะแกนะคะ พระพรหมปัญญาหรือหลวงปู่ดู่นะคะ ออกวัดสะแก เลี่ยมใส่กรอบพร้อมขึ้นคอพร้อมใช้นะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 24 นะคะ 24 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ใส่ตลับให้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย นี่พระปิดตานะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ รายการนี้ 300 หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้ 300 รายการที่ 26 นะคะ เป็นขุนแผนใบพุทรานะคะ ขุนแผนใบพุทรานะคะ เลี่ยมใส่ตลับให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลย ลูกค้าชมผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อนนะ นี่นะคะ ขุนแผนใบพุทรานะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ <coughs> หลวงพ่อกวยนะคะ นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย <coughs> ขออภัยค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะนะคะ <coughs> นี่ หลวงพ่อโต๊ะนะคะ ออกวัดกำแพงนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ออกวัดบางพระ ด้านหน้าและด้านหลังไม่มีกรอบกระจกปิดนะคะนี่ ใส่กรอบให้แต่ว่าไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ลูกค้า อันนี้แจ้งไว้ก่อนเนาะ แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะคะ เลี่ยมใส่กรอบแต่ว่าไม่มีพลาสติกปิดทางด้าน อุ้ยขออภัยค่ะ ไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รายการนี้ 500 ลูกค้ารับได้นะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ ไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ 500 รายการที่ 30 นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการนี้ 300 ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกวัดโฆสิตาราม รายการนี้ 300 รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆ แมทๆ แบบนี้เลย เป็นขุนแผนนะคะ นี่ <coughs> ลูกค้าฝากพิจารณาดูนะคะ นี่ ดูผิวดูเนื้อก่อนนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อนเลย หากชอบหากใช่ถูกใจแจ้งสายตรงนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญได้เลย รายการที่ 31 นะคะ ขุนแผนไม่ทราบที่ 450 รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระพิมพ์นางพญานะคะ ใส่ตลับให้เก่าๆ แบบนี้เลย รายการนี้ 400 เป็นพระพิมพ์นางพญานะคะ นี่ รายการนี้ 400 รายการที่ 33 นะคะ รายการสุดท้ายเป็นพระกิ่งนะคะ รายการนี้ 400 พระกิ่งนะคะ นี่ รายการนี้ 400 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านก็มีพระบ้านมาแบ่งปันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ 33 รายการนะคะ วันนี้มีมา 33 รายการนะคะ แม่ค้าก็จะพูดกระชับรวบรัดเวลาให้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าเริ่มจะไออีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าป่วยบ่อยเหลือเกิน อันนี้ก็เลยพูดรวบรัดให้นะคะ หากเหรียญไหนรายการไหนน้องพูดไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทักได้ตลอดเวลานะคะ ขอภาพเพิ่มเติมแจ้งเบอร์โทรและแจ้ง EP นะคะ แล้วก็ลำดับเหรียญที่ต้องการขอภาพนะคะ ถ้าเหรียญไหนน้องพูดไม่ชัดเจนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องฝากร้านเล็กๆ ไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนร้านเล็กๆ ร้านนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ